กราบสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีค่ะ
อ่า คลิปนี้กะสิเว้าไทยปนลาวนำแหน่เด้อจ้าเด้อ ขอเว้าไทยปนลาวนำแหน่กะ มื้อนี้กะพี่แก้ว คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ว่าพี่แก้วเข้ากรุงเทพอะเนาะจ้าเนาะได้ถิ่มคลิปอ่าระบายความในใจไว้นำกับแม่ม่อนเนาะจ้าเนาะกะ พี่แก้ว ก็มีอาการป่วยแต่ว่าก็จิตใจร่างกายก็ โอเคอยู่เด้อจ้าเด้อจิตใจก็ยังสู้อยู่ ก็ขอบคุณคอมเมนต์ของ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยพี่ๆป้าๆน้าอาที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจพี่แก้วเนาะจ้าเนาะ อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่เป็นกำลังใจให้แก้วเนาะในการป่วยเนาะจ้าเนาะ
อืม
ก็ เอ่อวันลอยกระทงหรือว่าปีใหม่ใกล้สิเข้ามาแล้วแก้วก็ขออวยพรล่วงหน้าให้ทุกคน อ่ามีความสุขเนาะจ้าเนาะในวันปีใหม่วันคริสต์มาสก็สิใกล้เข้ามาก็ ขอให้ทุกคนมีร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีเนาะจ้าเนาะอยู่ดีกินดีมั่งมีสีสุขกันสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจ อ่าท้ายสุดนี้ก็ มาสั้นๆแล้วก็สิมาขอ ขอบพระคุณแม่ผู้เพิ่นที่มีบุญคุณกับแก้วเนาะจ้าเนาะแม่มอน ขอกราบ ขอบคุณแม่หลายๆแม่ม่อนคนนี้เด้อจ้าที่เพิ่นดูแลอยู่เคียงข้างแก้วมาตลอดเนาะจ้าเนาะ เพิ่นสิคอยโทรหาคอยพาไปหาหมอ คอยอั่นเอารถไปรับไปหั้นไปนี่เพิ่นก็สิดูแลแก้วอยู่เนาะจ้าเนาะก็ เพิ่นก็มีบุญคุณกับแก้วหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง การเงินก็เคยช่วยเดะเนาะ <laughs> อ่า
<laughs> ช่วยกัน ยามบ่มีก็ช่วยเพิ่น
อ่า แม่นจ้ะยามแก้วฉุกเฉินเงินเด้อจ้ะพี่น้องอันนี้เว้าตรงๆยามหมุนเงินบ่ทันหรือว่าอิหยังก็แม่ม่อนผู้นี้ก็ ช่วยแก้วทุกสิ่งทุกอย่างเด้อจ้าเด้อบ่ว่าสิเดินทางบ่ว่าสิร่างกายบ่ว่าสิไปหาหมอ บ่ว่าฉุกเฉินอิหยังแม่ม่อนกับเฒ่าแก่เพิ่นก็สิดูแลพี่แก้วเป็นอย่างดี เป็นผู้ที่มีบุญคุณกับแก้วแบบว่าแบบ มันมันมันเว้าบ่ได้เลย แก้วมานี่ก็คือว่าแม่ม่อนดูแลทุกสิ่งทุกอย่างบอกบ่ให้เฮ็ดเลาก็เฮ็ดเลาก็ว่าแก้วป่วยเพิ่นก็อยากดูแลแก้วเนาะจ้าเนาะก็เป็นอิหยังที่จุก ว่าบ่น่าเชื่อว่าสิได้มาท้ายที่สุดแล้วอยู่เคียงข้างแก้วได้ดูแลแก้วก็ก็คือแม่ม่อนเนาะจ้าเนาะ สิ่งสำคัญก็กำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกๆคน อ่าพี่แก้วก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อสุผู้สุคนเทิงแม่ก็ขอกราบอีกเทื่อหนึ่งเด้อแม่เด้อ แก้วก็ ขอให้แม่ม่อนมีความสุขหลายๆแล้วก็ขอให้แม่ร่างกายแข็งแรงเนาะแม่เนาะเราก็สิดูแลกันต่อๆไปอยู่เคียงข้างกันไปยามม่วนยามทุกข์ยามหยังก็อยู่กับแม่ม่อนเด้อจ้าเด้อ
ทุกข์หรือสุขก็จะอยู่นำกัน
จ้ะ จ้ะ
เบิ่งกันไปเนาะพี่น้อง
จ้ะ
อันนี้ก็เพิ่นก็บ่มีไผแม่มอนก็
ค่ะ
ขอยื่นมือรับ ให้เป็นลูก
ค่ะ
คนหนึ่งเนาะ ดูแลยามที่ว่าเจ็บเป็น นี่ก็แม่มอนก็อ้ามือรับลูกแก้วเพิ่นมา อยู่นำเนาะพี่น้อง เพิ่นก็บ่มี อั่น มีไผอยู่เคียงข้างเพิ่นซั้นดอก แค่นี้แหละแม่ก็
ค่ะค่ะ
<laughs> บ่เป็น
ค่ะท้ายสุดนี่ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าเด้อที่ให้กำลังใจในการป่วยของพี่แก้วก็ตอนนี้ก็น้ำหนักก็ลดลงอยู่จ้าอยู่สี่สิบโลสี่สิบเอ็ดโลขึ้นๆลงๆสลับกันอยู่นี่แหละหันแต่ว่าใจพี่แก้วก็ยังสู้อยู่จ้า ก็บ่บ่ได้คิดอิหยังก็มาอยู่กับแม่ม่อนก็ อ่าม่วนจ้ะอากาศก็ดีบรรยากาศมันดีมันได้สูดอากาศยามมื้อเช้าเนาะจ้ะเนาะแล้วก็เป็นบรรยากาศที่เงียบ อ่าอยู่ในป่าในสวนจั่งซี้นะจ้ะบรรยากาศก็ดีเสียงนกเสียงกาตื่นขึ้นก็เลยได้สูดอากาศดีๆเนาะจ้ะเนาะก็เลย
อืม
อ่ามีความสุขอยู่ ก็บ่ได้มานอนซมนอนหยัง บ่ทันถึงขั้นนั้นจ้ะเพียงแต่ว่าร่างกายก็เนาะแม่เนาะก็ตามที่แม่เห็น
อืม อืม
ก็จ่อยลงอยู่แต่ยังแข็งแรงอยู่ย่างได้เหินได้อยู่เด้อจ้าเด้อ
แข็งแรง
ก็ขอบคุณหลายๆอีกเที่ยหนึ่งเนาะจ้าเนาะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าไว้ซะก่อนห่าแก้วบ่ได้มีโอกาสมานั่งเว้าก็ขอเว้าอีกไว้ถิ้มท้ายล่วงหน้าไว้ซะก่อนเนาะจ้าเนาะมีความสุขกันหลายๆสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวพ้อแก้วอยู่ในคลิปแม่ม่อนอีกเนาะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณมาก ๆ อืมจ้ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา ย